สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านครับความมันที่พี่น้องรอคอยกับคมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่มาแล้วครับ วันอาทิตย์ที่ สิบหก เมษายนในช่วงประเพณีมหาสงกรานต์ปี หกสิบ หลายๆท่านอยู่ระหว่างเดินทางก็ขอให้ระมัดระวังนะครับในเรื่องของการขับยวดยานพาหนะมีสติไว้ก่อนแล้วครับสติเป็นที่ตั้ง ถึงปลายทางโดยสวัสดิภาพครับดีกว่ามาไม่ถึงนะครับฉะนั้น ง่วงเหงาหาวนอนก็จอดเคารพกฎจราจรไว้นะครับ คมชัดลึกศึกมวยไทยท่อน้ำไทยเดอะฮีโร่คู่เอกของเราขุนพลน้อยศิษย์แก้วประพลกับยอดชัยหยกขาวมวยไทยยิมมวยร้อยสามสิบสามปอนด์ คู่รองวันนี้ก็จัดไว้สุดยอดครับมวยทางเหนือเพชรภาคภูมิเจอกับฉมวกเพชร ชาติพิชิตเจอกับสามสิงห์เปิดหัวคู่แรกวันนี้ก้องจักรวาล ท.พราน สี่สิบเก้าชกกับเพชรบ่อทองพยัคฆ์บ่อทองครับ
ก็ชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ครับเมื่อเช้านี้หนึ่งก้องจักรวาลมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ครับลดไปจุดสองส่วนทางด้าน เพชรบ่อทองมาหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์นะฮะนักชกมุมแดงครับก้องจักรวาลครับปีนี้สิบแปดปีแล้วครับ เป็นนักมวยจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับแต่ว่ามาซ้อมอยู่ที่ศรีราชาชลบุรีครับ มีรองเทิดพันตำรวจโทเทิดศักดิ์นนทพันธ์พิพัฒน์ครับเป็นหัวหน้าคณะ ชกมาสี่สิบครั้งครับชนะสามสิบเสมอหนึ่งแพ้เก้าครับ สามฟอร์มหลังก็เสมอกับตองคิงต้อยธนกิจบันเทิงครับ แพ้น็อกอาร์ตสิทธิ์ป่าเบิ้มครับที่ลุมพินีล่าสุด ชนะเพชรบ่อทองลูกบ่อทองครับที่ วิกหมอชิด
ส่วนทางด้านของน้ำเงินนะครับนั่นก็คือเพชรบ่อทอง ลูกบ่อทองนะครับ นักชกวัยสิบเจ็ดปีนะครับเจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรนักชกจากอำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษ ตอนนี้ศึกษาอยู่ชั้นม หก นะครับสี่สิบครั้งชนะสามสิบห้าเสมอหนึ่งครั้งแพ้มาสี่ครั้งเป็นมวยหมัดนะครับหมัดกำปั้นนี้หนักแรงครับสามฟอร์มหลังก็มีชนะเทคนิคน็อกเอาท์คู่ต่อสู้ยกสี่นะครับเพชรภูดอยอขวัญชัย แล้วก็มาแพ้คะแนน ล่าสุดนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้ครับชนะน็อกทางด้านของซีอุยชอการช่างนะครับที่ สนามมวยลูเวทีลุมพินีครับ
ห้าคู่เต็มอิ่มแล้วครับกับการติดตามชมนาวยี่สิบหกถ่ายทอดสดครับจากเวทีมวยคมชัดลึกอตกสามนนทบุรี
รางวัลยังคงเหมือนเดิมนะครับสำหรับน้องๆนักมวยที่โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรางวัลคู่ดุเดือดประจำสัปดาห์นะครับก็รับจากยาบำรุงร่างกายเกล็กคูเกล็กคูสู้ไม่ถอยคนละ ห้าพัน บาทกาแฟโฟกัสกาแฟสำหรับท่านชายนะครับมอบเพิ่มเติมให้อีกคนละ สองพัน บาท นับ มวยน็อกนะครับสจไพฑูรย์จันแจ่มนะครับสจเขตปากเกร็ดนนทบุรีนะครับก็มอบผู้ชนะน็อกคู่ต่อสู้ทุกคู่ทุกสัปดาห์ทุกยกเลยนะครับ สามพัน บาทนะครับ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคามอบเงินรางวัลคู่เอกคนละ ห้าพัน บาทนะครับนี่คือรางวัลที่เรามามอบให้กับนักมวยกัน
เอาละครับความระทึกใจที่พี่น้องแฟนมวยรอคอยนาวยี่สิบหก ฉายกันแบบสดๆนะครับถ่ายทอดสด เริ่มแล้วครับมุมแดงก้องจักรวาลครับน้ำเงินเพชรบ่อทอง เราเปิดหัวด้วยมวยใหญ่นะครับรุ่นแบนตัมเวทครับหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์
ครับก็ค้นสถิติมาแล้วครับมวยคู่นี้ชกกันมาแล้วสามครั้งครับ ครั้งแรกนี่เพชรบ่อทองครับมุมน้ำเงินชนะคะแนนสองครั้งหลังนี่ก้องจักรวาลชนะคะแนนครับไปนี้ภาคที่สี่ติดตามกัน
น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรียกว่าเพชรบ่อทองก็มีดีมาโชว์แหละครับวันนี้ ถ่ายทอดสดไปทั่วประเทศด้วยนะครับ โดยสถานีโทรทัศน์ดิจิตอลนาวยี่สิบหกยิ่งจัดยิ่งแรงครับ
ประกันคุณภาพแล้วครับ ชกกันมาละสามครั้งนี่คู่ขี้สูสีสามครั้งครั้งนี้ก็คาใจอีก หนังชีวิตนะครับเกมอย่างนี้ ดูการยืนมวยจดมวยแล้ว ใกล้เคียงกันฮะ ก้องจักรวาลเปิดเกมเบียดเข้าไปหาช้าๆยิ่งเคยปะทะกันมาแล้วนี่ไม่ต้องดูใจกันนานครับ
ดูเนื้อตัวนี่เปรี้ยทั้งคู่ครับ ช่วงสงกรานต์นี่ไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ค่ายซ้อมอย่างเดียว
ก็วันนี้ครับ จะไปเล่นสงกรานต์แม่ทางด้านของเจ้าก้องจักรวาลนี่ยังมีประเพณีวันไหลที่บางแสนนะครับให้ให้ให้เล่นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่จะไปเล่นแบบมีความสุขหรือเลือดกบปากไปเล่นเดี๋ยวรู้ครับ
อ๋อ ยังมียังพอมีวันไหลอยู่บางแสนนะเห็นใจนักมวยที่ชกในช่วงในช่วงนี้ครับวันอาทิตย์วันเสาร์วันจันทร์นี่ คือช่วงสงกรานต์นี่ต้องเก็บตัวนะน้องหนุ่ย
ครับ
จะไปเล่นสงกรานต์ไม่ได้ครับ
ครับก็รู้หน้าที่ตัวเองครับนักมวยที่ดีครับ
มัวแต่ไปเล่นน้ำเย้ยวเย้ยวเย้ยวพอขึ้นบนเวทีโดนเขาเตะเดี้ยงนี่โอ้โหนี่ไม่รู้จะโทษใครดีครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นนี่ต้องดูแลรักษาร่างกายให้ดีครับมีวินัยครับนักมวยครับมีความเป็นมืออาชีพสูง
ครับ อ่าสงกรานต์เล่นปีไหนก็ได้แล้วแต่ว่าปีนี้เราได้มีโอกาสชกในช่วงอย่างนี้ก็ต้องเอาเงินไว้ก่อนนะมิสเตอร์ป๋อง
ครับ
อ่า
เงินทองหายากด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องเก็บไว้ก่อนแล้วเก็บเก็บหอมรอมริบครับแหมกรรมการเตือนแล้วครับเตือนครับชัชวาลชัยสุขนะครับ
โอ้เปิดหัวครับพี่น้องรอดูรอชมครับ ไม่ต้องขี้เหนียวอาวุธไม่ต้องประหยัดอาวุธคิดได้ออกเลยเดินเบียดมาไวขึ้นครับขยับ ก้องจักรวาล สีเสื้อตำรวจครับวันนี้ ท่านมาเองด้วยฮะ
ลองเทิดครับมาคุมอยู่ที่มุมครับ ก็เป็นลูกศิษย์รุ่นใหม่แล้วครับจากค่าย ท.พราน 49 ครับก้องจักรวาล แข้งขวาครับ ทรงผมของทางด้านเพชรบ่อทองนี่ กวนโอ้ยใช้ได้ครับวันนี้ นี่ครับ ดูชัดๆแล้วนี่ไม่รู้ว่าเป็นเป็นทรงอะไรเหมือนกันนะ หมดยกแรกครับ
Hilux Revo แค่มอง ก็เร้าใจ ซื้อวันนี้เลือกรับฟรีชุดแต่ง ที อาร์ ดี หรือรับบัตรกำนัลเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมข้อเสนอพิเศษอีกมากมาย ถึง สามสิบ เมษายนนี้
มวยไทยคุณภาพดีก่อนชกต้องไหว้ครูเพื่อรำลึกถึงครูบาอาจารย์และผู้มีพระคุณ เมื่อต่อสู้ต้องออกอาวุธให้ครบเครื่องทั้งหมัดเท้าเข่าศอกทุ่มทับจับหัก ที่สำคัญต้องให้เกียรติคู่ต่อสู้และเคารพการตัดสินจึงจะเรียกว่ามวยไทยคุณภาพดี คิวไลฟ์นมคุณภาพ อยากเห็นมวยไทยมีคุณภาพจากสหกรณ์โคนมวังน้ำเย็น
สีทนได้ ชัวร์ทุกซีซั่น
เตรียมเหงื่อไหลได้เลย ความร้อนอย่างผมจะเข้ามาในบ้านแล้วนะอย่าห้ามได้ไหม
ปัญหาร้อนไม่ให้เข้าบ้านประหยัดพลังงานเบอร์ห้า ไม่เชื่อก็ลองดู
ปวดหัว เป็นไข้ ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวด ลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาติดตามต่อนะครับคุณผู้ชมครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับแอนตาซินนะครับยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นท้องใช้แอนตาซินเป็นหวัดเป็นไข้ใช้ทิฟฟี่แผงสีเขียวปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่าไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหารยาธาตุน้ำขาวไทยนครปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องกลิ่นหอมเย็นปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิเส้นได้ตัวกลมเม็ดเดียวครั้งเดียวแอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและรักษาโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวไดฟิลินใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อดีท่อ พี วี ซี ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคาบริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัดผลิตภัณฑ์ตราสามแม่ครัวยาแก้ไอน้ำดำตราเสือดาวและยา แอล พี ตราเสือดาวครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับไม่มีท่านไม่มีเราแล้วครับผู้ให้การอุปการะกับรายการของเรายกที่สองแล้วเพชรบ่อทองโอ้โห จังหวะ โดนหมัดของทางด้านก้องเอ่อ ก้องจักรวาลกางเกงสีแดงครับ ตัดลำตัวหมัดขวาอันนี้เตะขวา สวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับเพชรบ่อทอง
เปิดเกมแล้วนะครับก้องจักรวาลครับ แค่ยกที่สองนี่ก็เปิดแล้วครับเพราะว่าชกกันมาสามครั้งแล้วครับ รู้ทางมวยกันเป็นอย่างดีครับมีศอกปักเข้าไป วงในไล่แขนครับเพชรบ่อทองอ่ะยังไม่ตี
เด็กเมืองดอกลำดวนก็จริงนะครับแต่ว่ามาซ้อมอยู่ภาคตะวันออกนะครับ ทางด้านของค่ายมวยลูกบ่อทองครับ เดินเข้าหาครับก้องจักรวาล นี่ครับทุบซี่โครงไปก่อนแล้วก็ตามด้วยแข้งขวา
โอ้ยดอกลำดวนหลายคนแล้วครับมาอยู่ภาคตะวันออกครับโดยเฉพาะค่ายนี้ครับอยู่ในเครือของศิษย์ลมหนาวแล้วครับลมหวนก็นี่ก็ดอกลำดวนเหมือนกัน มาโตมาเรียนจบม หกแล้วครับ ตอนนี้อยากเป็นทหาร หาช่องหาวิธีเข้ายังไม่ได้ครับก็ต้อง คือตั้งเป้าตั้งความหวังเอาไว้ครับอยากเป็นทหารครับ
อ่ะแข้งขวาครับ ซ้อมอยู่บริเวณบริเวณใกล้ๆกันครับ ก้องจักรวาลนี่อยู่ชลบุรีครับส่วนเพชรบ่อทองอยู่ระยองครับ ขยับเดินเข้าไป หาจังหวะหาจังหวะเข้าทำครับแข้งขวาครับ
กรรมการก็เร่งหน้าดูนะครับแหมแข้งซ้ายคืนนะครับเพชรบ่อทอง ขยับเข้าหาครับก้องจักรวาลครับ เจอกันมาแล้วสามครั้งนะครับแดงชนะมาสองแพ้มาหนึ่งนะครับครั้งแรกนี่แพ้ครับครั้งสองครั้งสามนี่ชนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง สำหรับแฟนคลับของนาวยี่สิบหกโอ้ยต่างคนต่างทัดมาลาครับ
โดนทั้งคู่ฮะ แต่ว่าต่างฝ่ายต่างซ้อมมาดี ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเพชรบ่อทองขวางคำแล้วเสียบเสียบเข่าซ้ายฮะ นี่ต่างฝ่ายต่างมีดีแน่นอนวันนี้
วงในนี่ยังตีกันไม่ถนัดแล้วครับกำลังแขนดีทั้งคู่ครับ อ้าวมีศอกครับศอกบวกเหมือนกันแล้วครับ ให้อะไรมาก็คืนอย่างนั้นครับเพชรบ่อทอง
นิสัยดีครับ แต่ว่าไม่เอาเปรียบครับอืมครับคนหนึ่งเตะล่างคนหนึ่งเตะบนครับ ซ้ายหน้าครับก้องจักรวาล ขยับเข้าหาไม่ซ้ายหน้าเหมือนกันครับเอาเจอขวาหลัง
ไม่ถอยแล้วครับ ตอนนี้เพชรบ่อทองไม่ถอย ท้าดวลชวนแรกแล้ว เปิดหน้าเลยสู้เลยครับทางด้านเพชรบ่อทอง อ่าแล้วเกมเริ่มเข้มข้นงวดขึ้นมาแล้วพักให้น้ำก่อนครับยกสอง
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำตาล ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้อง ติดบ้านไว้ ยาธาตุน้ำขาวไทยนครไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล
ก้าวไปด้วยกันเพื่อวันที่ดีกว่า โตโยต้า เค มอเตอร์
พยาธิเบนด้าห้าร้อยถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้รับประทานหนึ่งเม็ด ครั้งเดียวถ่ายพยาธิตัวกลมเส้นได้เบนด้าห้าร้อยมีตัวยามีเบนดาโซกล่องสีเหลืองเบนด้าห้าร้อยอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่คือเรื่องจริงมันจะโม้ปุ๋ยตาโลกปากห่างพิสูจน์ได้ของเขาอินเตอร์จริงๆ คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
กลับมาตามต่อนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณเพิ่มเติมนะครับทางด้านของแชมป์กระบะยอดขาย สิบเอ็ด ปีซ้อนครับ โตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับปฏิวัติทุกมิติแห่งกระบะอนาคตปุ๋ยยูเรียตรานกปากห่างปุ๋ยดีมีคุณภาพยาแก้คูครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปและก็ร้านเซเว่นเอ็กซ์ตร้าทั่วประเทศเช่นเดียวกับยาสตรีเพนเค้กผู้หญิงใช้ผู้ชายชอบสีโอเรนเตนตอบโจทย์ได้ทั้งทาภายนอกทาภายในทาไม้ทาเหล็กโทรศัพท์ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง สาม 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 สามขอบคุณเสียต้นนะครับนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสหกรณ์โคนมน้ำเย็นโดยคุณอำนวยธงจกน้ำจิ้มไทยรสเด็ดตราน้องพรแซ่บจี๊ดจ๊าดโดนใจโรงเรียนเซนต์แอนโทนีบางปะอินเรียนห้องแอร์สามภาษาอังกฤษจีนไทยสอนโดยครูต่างประเทศรับเด็กนักเรียนเตรียมอนุบาลถึงป หก โตโยต้าเคมอเตอร์ครับศูนย์การขาย ยี่สิบเอ็ด แห่งศูนย์บริการ สิบเก้า แห่งซื้อตอนนี้รับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีครับฟังไม่ผิดเพี้ยนแต่อย่างใดครับรับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับโทรเลยนะครับศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าคิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์
คู่แรกยกที่สาม เข้ามาคล้องในและตี ก้องจักรวาลล็อกล็อกเหนียวเลยฮะล็อกไม่ปล่อยแล้วล็อกแล้วตีเนี่ยไปเรื่อยๆ ได้จังหวะ เพชรบ่อทองพยายามจะขวางค้ำดันออกไป
นะคนหนึ่งก็ขวางคนหนึ่งก็ล็อกล็อกครับขยับเดินแล้วครับ ต้องเร่งแล้วครับวงนอกนี่ดูว่าก้องจักรวาลนี่อาวุธนี่หลากหลายกว่าครับ นี่ครับมีแข้งมีหมัดมีศอกครับ
แข้งมาคืนแข้งนะครับอาเตะหลุดครับ เพชรบ่อทองก้องจักรวาลกระแทกหมัดไปก่อนนะครับอีกเช็คระยะแหมแต่ไม่มีอาวุธตาม เพชรบ่อทองเดินเข้าหาครับฮุกซ้ายเต็มกกหูนะครับน้ำหนักยังไม่ดีพอ ในครับดูในกันบ้างครับยังไม่เห็นในกันเลยครับสองยกที่ผ่านมาครับดูในครับ
กอดล็อกได้ดีฮะก้องจักรวาลแต่ว่าเพชรบ่อทองพยายามงัดออกครับด้วยการขวางใต้จมูก นี่ทำให้ทั้งคู่นั้นตีไม่ถนัด ยกยกสามนี่เริ่มแรงแล้วครับอาวุธแล้วก็เริ่มใช้กำลังกันสูงขึ้น
อืมเพชรบ่อทองชำเลืองมองพี่เลี้ยงเล็กน้อยครับเอายังไงดีครับลูกพี่ลูกพี่สั่งเดินครับ ไม่ต้องอย่างอื่นแล้วครับต้องเดินครับตอนนี้ โอ้แต่ว่าแข้งซ้ายของทางด้านก้องจักรวาลครับ แกเตะได้สองแข้งเลยครับนี่ครับ ขวาก็ได้ซ้ายก็ดีครับ
เดินเข้าหานะครับเพชรบ่อทองฮุกซ้ายไปก่อนครับ ในครับขวางพยายามตีครับ ล็อกรัดตีเข่าขวาครับก้องจักรวาล
เพชรบ่อทองแกมัวแต่ขวาง ขวางแล้วจังหวะตีช้าไปหน่อย นี่ฮะเดินเข้ามาโดนจังหวะเตะขวา โอ้บวกสอง มาหมัดขวาหมัดซ้ายฮะ หมัดซ้ายของเพชรบ่อทองแต่ว่าโดนเขี่ยหน้าขาหน้าเสียหลัก เพชรบ่อทองเข้าไปใหม่
อ่า อ่ามาแล้วครับหมัดมาแล้วครับ อ่าเพิ่งจะนึกออกว่าหมัดตัวเองก็ต่อยได้ดีครับทางด้านเพชรบ่อทองวงในขวางครับ ขวางแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ
ขวาง
นี่ครับ
เนี่ยครับขวางดีด้วยครับเพชรบ่อทองครับเพียงแต่ว่าไม่ตีตามครับ หมัดก็ดีแต่ไม่งัดออกมาใช้ก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นนี่รู้ว่ามีอะไรดีต้องงัดออกมาครับ
จังหวะยังทำไม่ได้ครับนี่ฮะจับและตีจับและตีคิดไวทำไวครับก้องจักรวาล เนี่ยภาษามวยเขาบอกแต่งตัวแต่งตัวไวฮะไม่แต่งแต่งตัวไม่ช้าฮะ แต่งตัวช้าไม่ได้ครับ คู่ต่อสู้ป้องกันตัวได้ทัน นี่ฮะแต่หลุดโดนทำโทษเลย
โอ้ นี่ครับต้องต้องเร่งเกมให้เร็วกว่านี้ครับเพชรบ่อทองครับช้านี่โดนแข้งครับ หมดยกที่สามครับพักกันครู่เดียว
ไฮลักซ์รีโว แค่มอง ก็เร้าใจ ซื้อวันนี้เลือกรับฟรีชุดแต่ง ที อาร์ ดี หรือรับบัตรกำนัลเครื่องใช้ไฟฟ้า พร้อมข้อเสนอพิเศษอีกมากมาย ถึง สามสิบ เมษายนนี้
สีทนได้ ชัวร์ทุกซีซั่น
เตรียมเหงื่อไหลได้เลย ความร้อนอย่างผมจะเข้ามาในบ้านแล้วนะอย่าห้ามได้ไหม
ปัญหาร้อนไม่ให้เข้าบ้านประหยัดพลังงานเบอร์ห้า
ไม่เชื่อก็ลองดู
ประกาศ นอร่าแชมพูยาขจัดรังแคบรรเทาอาการคันศีรษะโรคผิวหนังซึ่งเกิดจากเชื้อรา นอร่าแชมพูยามีตัวยาคีโทโคนาโซลนอร่าแชมพูยาแก้ปัญหาได้ตรงจุดนอร่าแชมพูยาอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
กลับมาดูครับขอบคุณท่อน้ำไทยนะครับดูภาพช้าๆชัดๆนะครับเกี่ยวแล้วก็ฮุกซ้ายครับเพชรบ่อทอง เนี่ยครับฮุกซ้าย แล้วก็พยายามหาเหลี่ยมตีนะครับแต่ว่าคิดช้าทำช้าไปหน่อยเอาหมัดซ้ายนี่ดีครับแต่พอจะไปเอาอีกทีนี่เจอเขี่ยขาหน้าเสียศูนย์ครับเป้าหายไปกับตาเลยครับ ขอบคุณเพิ่มเติมนะครับสำหรับยากระใสเส้นตราโคเทียมเกรียนนะครับบรรเทาการปวดเมื่อยตามร่างกายโดยห้างขายยาสมศักดิ์เภสัชอำเภอบ้านไผ่ขอนแก่นนมตราคิวไลฟ์นมดีมีคุณภาพของสากลโคนมวังน้ำเย็นนะครับ ชุดกีฬากีฬาของพ่อเลี้ยงคำจันทร์สาวคำเขตสจไพฑูรย์จันแจ่มยาหม่องเขียวสมุนไพรตราโพดาวของแท้ต้องมีรูปหมอเหรียญคามบุตรติดอยู่ข้างขวดอุปกรณ์มวยท็อปคิงหลังคาเมทัลซีตราสิงโตงานดีมีคุณภาพของบริษัทแม่ทองไบสตีล ศูนย์ สอง แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศบริษัทฮารีลักลีเกิลแอดไวเซอร์จำกัดโดยทนายมิเชลและหนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่กาแฟโฟกัสกาแฟสำหรับท่านชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเจียวกูหลานชนิดแคปซูลตราเบอร์หนึ่งสอบถาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม เก้า เก้า ห้า ห้า อุปกรณ์มวย เอส เค เอส อุปกรณ์มวยดีมีคุณภาพสนใจสั่งซื้อ ศูนย์ เก้า แปด สี่ หก สี่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เก้า และร้านสีชนะแอร์เซอร์วิสจำหน่ายแอร์ใหม่แอร์เก่าแอร์โรงงานทุกชนิดมีสามสาขานะครับโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า แล้วก็สาขากุดชุมยโสธรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สอง แปด แปด สี่ แปด ครับ
ยกที่สี่คู่ที่หนึ่ง ตอนนี้เกมยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกเพราะว่าเวลายังเหลือตั้งสองยกครับนี่ยกสี่อยู่ อะไรก็เป็นไปได้ครับมวยไทยไก่เดือยบนเวทีแห่งนี้จังหวะเตะขวาของก้องจักรวาล วงในแข็งแรงวันนี้ก้องจักรวาล นี่ฮะบล็อกได้และสับศอกครับลูกแก้ของทางด้านเพชรบ่อทอง
นี่ครับเวลาล็อกได้นี่ก็ ยังตีไม่ชัดเจนครับทางด้านเพชรบ่อทองครับก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเดินต่อไปครับ แข้งขวาครับมีโต้ด้วยขวาเหมือนกันครับก้องจักรวาล อ้าวหมัดมาเสริมครับเพชรบ่อทอง
โอ้มาหลายอย่างเลยครับเพชรบ่อทองครับมาหลายอย่างเลยครับทำได้ดีครับอาจจะโดนแล้วครับก้องจักรวาลครับอ้าวเจอซ้ายตรงครับหมัดขวาแข้งขวาครับโอ้มีทั้งหมัดขวาหมัดซ้ายมาหลายทิศทางครับนี่ครับฟันศอกซ้ายอีกทีหนึ่งก้องจักรวาลต้องโต้นะครับไม่โต้นี่เจ็บนะครับ
ให้ก็ต่อยข้างเดียวไม่ได้ฮะนี่ฮะโดนหมัดทำท่าจะไม่ค่อยดีเหมือนกัน เป๋ไปเป๋มาตั้งรับไปเป็นขบวนแล้วตอนนี้ก้องจักรวาล
อ้าวทรงไม่สวยแต่ว่าอาวุธออกไม่หยุดครับเพชรบ่อทอง มาทรงไม่สนทรงแล้วครับตอนนี้ออกอาวุธขยันออกครับ เอาแล้วครับโดนหมัดมีวูบวาบครับ
เอาแล้ว
ก้องจักรวาล
เออไม่ใช่ท่าดีทีเหลวนะอ้าวเร่ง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 ถ้าเกิดยังสู้ก็จะมีความหวังนะครับถ้าเกิดไม่สู้สักทีเดียวหมดหวังเลยครับ
อะไรก็เป็นไปได้เหมือนที่บอกแล้วตอนนี้ก้องจักรวาลบรรจงเสียบ พอได้จังหวะใจจังหวะแรกครับนี่ฮะเข้างางโอ้ยางกันฟันของใครกระเด็นออกจากปาก ของเพชรบ่อทอง กรรมการใส่เข้าไปใหม่ไม่ใส่ไม่ได้ครับเป็นกฎเป็นระเบียบ มวยไทยต้องใส่สวมยางกันฟันครับ
เริ่มจะตั้งหลักได้แล้วเหมือนกันครับก้องจักรวาลมีลูกถีบมีดักแทงครับ วงในขวางครับ ขวางแบบนี้ตียังไงตีไม่ได้ครับ
ก็ขวางทั้งแขนขวางทั้งขาครับก้องจักรวาลครับไม่เป็นไรครับเพชรบ่อทองลุยต่อครับ เพชรบ่อทองลุยครับแม่แม่ฮุกขวาซ้ายตรงครับยังมีความพยายามอยู่นะครับสีหน้าแววตานี้ยังตั้งอกตั้งใจอยู่ครับเพชรบ่อทองครับ
อ้าวต่อยท้องต่อยท้อง นี่ฮะขึ้นบนใบหน้าหงายเงิบเลยต่อยหมัดหนึ่งสองเข้าไป ต้องต้องเร่งต้องคิดไวทำไวอย่าคิดช้าครับ คิดช้าก้องจักรวาลแกตั้งลำได้วงใน เดี๋ยว นี่วงในนี่เสียบเข่ายัดไส้แถมไปหนึ่งดอก
ดอกสุดท้ายนี่ชัดเจนเลยครับ อ้าวต้องเดินต่อครับวงในวงในกดลงมาครับ อ่านี่ครับเสียบแล้วก็ป้องกันตัว เสร็จสับครับทางด้านก้องจักรวาลหมดยกที่สี่ครับ
อยากลองเอลเซก็มามาลองสักคำว่าจะอร่อยแค่ไหน เอลเซ
เอลเซ่เลเยอร์เค้กถูกใจถูกใจใครใครก็อยากชิม
ลองแล้วหอมนุ่มถูกใจเอลเซ
Euro
ดีแท็ก
ดีแท็กโทรฟรีในเครือข่ายไม่จำกัดตัวจริง
Love you Love you Love you
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อเอ็นกล้ามเนื้อทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรังไดฟิลีนใช้ทาบรรเทาปวดและอักเสบของข้อเอ็นกล้ามเนื้อไดฟิลีนตัวยาไดโคลฟีแนคอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ใช้ของนายเลยเน็ตไม่อั้น
ดีแท็กเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed ตัวจริง
เชื่อนายดีจริง
คมชัดลึกศึกมวยไทยเดอะฮีโร่
ภาพช้าครับยกที่สี่ครับ จังหวะที่ต้นยกนี้ออกมาสาวเป็นชุดเลยครับทางด้านเพชรบ่อทอง ก้องจักรวาลโดนเข้าไปนี่ก็โอ้ไม่ดีเหมือนกันแล้วครับ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ตั้งหลักได้ครับ
คือต้นต้นนี่ก็โคลงเคลงเลยนะครับเจอพายุหมัดของเพชรบ่อทองครับ เนี่ยครับมาหลายทิศทางนะครับอย่างที่คุณนุ้ยบอกแล้วว่าทรงไม่สวยนะครับ รูปทรงมวยไม่สวยแต่ว่าอาวุธออกไม่หยุด ก็สร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้ได้นะครับขอให้มีความตั้งอกตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นแต่ลูกนี้แม่เสียลูกเสียเหลี่ยมครับเสียทรงนักศึกษาเล็กน้อย
ครับพี่น้องแฟนมวยอย่าลืมนะครับวันที่ห้าพฤษภาคมฉลอง Happy Birthday กับโปรโมเตอร์ ชุนเกียรติเพชรหรือธีรพงษ์ธีระเดชพงศ์ครับวันที่ห้าพฤษภาคมที่สนามมวยลุมพินีครับ ยิ่งใหญ่จริงๆในวันนั้นมีการแจกรถด้วยครับกับพี่น้องแฟนมวย นะหารตั๋วมีโชคโชคนั้นรางวัลใหญ่จริงๆครับรถยนต์หนึ่งคันเลยทีเดียวครับ
ครับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์หนึ่งคันนะครับแล้วก็มีถ่ายทอดสดสองช่องด้วยนะครับโดยจะเป็นการประเดิมเริ่มต้นนาวยี่สิบหกของเราถ่ายทอดสดมวยวันศุกร์นะครับทางสนามมวยเวทีลุมพินีครับสายฝนเจอมังกรทองวิวเจอป้อมเพชรฟ้าใหม่เจอตีโต้สิงห์พลันชัยชัยกับขุนศึกน้อยสิทธิ์แก้วประพลครับ
มายกสุดท้ายครับมีอัดฉีดหลายกำปั้นเลยครับเพชรบ่อทองออกมาสั่งต่อยอย่างเดียวครับทีมงาน
โอ้นาทีต้นน้ำอันตรายด้วยครับ ก็ได้น้ำได้ท่ามาใหม่ๆหมัดอาจจะหนักด้วยครับ โอ้สวมหมวกกันน็อกแน่นเหมือนกันครับก้องจักรวาล
แกโดนแล้วนี่ก็มีบูฟ้าไปเห็นตลอดครับจ้องก้องจักรวาลครับแต่ว่าปัญหาอยู่ที่ต่อยไม่โดนครับเพชรบ่อทองโดนถีบกระเด็นออกมาอีก
ถีบเท้าหลังด้วยนะครับ ก้องจักรวาลครับมีอาวุธนำครับเพชรบ่อทองครับ พลิ้วออกขวาทีซ้ายทีถีบไปครับก้องจักรวาลเสียวเหมือนกันนะครับอย่าว่าแต่นักมวยเสียวแล้วครับกองเชียร์นี่เสียวยิ่งกว่าครับ เสียวพลาดครับ
อย่างกับผู้ที่โดยสารไปกับก้องจักรวาลนี่เสียวทั้งเสียวทั้งขบวนเลยครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น มัวแต่เงื้อง้าราคาแพงครับเพชรบ่อทอง ง้างนานไปหน่อยครับ เห็นหมดครับ
นี่ครับก็ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งแล้วครับก้องจักรวาลมีถีบมีวนมี หมัดแย็บครับเอามีฮึดขึ้นมาอีกก๊อกหนึ่งครับเพชรบ่อทอง กองเชียร์นี่รอเชียร์ครับ
เอาละครับแม่คลำเป้ายังไม่เจอครับ คือถ้าเกิดเพชรบ่อทองมีทักษะในการออกหมัดมากกว่านี้นี่เชื่อว่าเด็กคนนี้ มีกำปั้นหนักหน่วงใช้ได้เลยนะครับนี่ครับขนาดแกแบบเงื้อไม่สุดนะครับทิ้งไม่ไปทั้งไหลแต่ว่าก็ถือว่ามีคุณภาพอยู่ครับเพชรบ่อทอง
ก้องจักรวาลเองก็โดนหมัดก็คงเคงคงเคงนะ แต่จังหวะต่อยหมัดน้อยไปหน่อยฮะ
ครับ
เดินมาก็จริงแต่ว่ามายืนตัดสินใจอีกใช้เวลาพอสมควร นี่ครับ
นี่ครับพยายามจะต่อยครับซ้ายขวาครับ แต่ว่าก้องจักรวาลครับวนแล้วครับตอนนี้ เตะไม่โดนครับเตะโดนเชือกครับ
ช่วงปลายยก
หมัดครับยังเป็นหมัดอยู่ครับช่วงปลายยก อ่าละครับอยากลองของเหมือนกันครับจ้องก้องจักรวาลครับ โอ้ต้องต้องไปนี่ระบบป้องกันของก้องจักรวาลก็ใช่ว่าจะดีนะครับนี่ครับทำให้เด่นเฮขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหมัดขวาครับเพียงแต่ว่าแน่ต้องต่อยให้โดนครับเพชรอู่ทอง เจอแข้งขวาเอาหมัดซ้ายครับโครงเคลงครับเอาหมัดเอาโยนเข่าขวามาครับก้องจักรวาล
อ่า
โอ้พอกันแล้วครับมวยคู่นี้
<laughs> มีเถียงบ้างครับรับอย่างเดียวไม่ดีฮะก็เถียงบ้างโดยการสาดแข้ง สวนสกัดเอาไว้ครับ
ก็ยังดีที่มีโต้ครับก้องจักรวาลแม่ยืนรับหมัดนี่ทีมงานใจหายใจคว่ำครับ นี่ครับถีบแล้วครับตอนนี้ทีมงานสั่งถีบแล้วก็วนครับ
ก็ถือว่าต้องไปเสริมประสบการณ์อีกเยอะนะครับทั้งคู่ครับยังเป็นมวยเก่งมวยเด่นมวยดังได้นะครับ ประสบการณ์บนเวทีนี้สำคัญมากครับเอาละครับครบห้ายกแล้วครับเดี๋ยวไปดูการให้คะแนนของกรรมการครับชูไปทางไหนครับจะไปร้อยเอ็ดหรือจะไปศรีสะเกษ แต่ว่าต่างคนต่างมาอยู่ภาคตะวันออกนะครับ ก้องจักรวาลนี่มาอยู่ศรีราชาชลบุรีครับค่ายมวย ท.พราน สี่สิบเก้าส่วนเพชรบ่อทองนี่หนูอยู่นู่นแหละครับระยอง กรรมการชูมือไปที่ทางด้านของก้องจักรวาล ท.พราน สี่สิบเก้านะครับพบกันสี่ครั้งขึ้นนำสามต่อหนึ่งแล้วครับ